สวัสดีครับ เพื่อนๆ ผม watcharin DIY ครับ ครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการฉาบปูนปีกนกนะครับ ครับก็ขอให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อได้ทำการจับเสียมพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนของการ ฉาบปูนนะครับ ครับการฉาบปูนนั้นก็จะต้องอาศัยการรดราดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครับสำหรับงานฉาบกลางแดดนี้ก็จะต้องฉีดน้ำบ่มไว้2-3เที่ยวนะครับ ถึงจะทำการฉาบได้นะครับมิฉะนั้นเมื่อเราทำการ ฉาบปูนลงไปปูนก็จะแห้งนะครับ จะทำให้ปูนแตกร้าวได้ง่ายฉะนั้นเราจะต้อง ทำการฉีดน้ำ จนให้คอนกรีตชุ่มเสียก่อนนะครับ ครับเมื่อคอนกรีต ชุ่ม เป็นอย่างดีแล้วนะครับสำหรับตำแหน่งของเสียมนั้นก็จะมองออกเป็นสีดำแล้วนะครับ จะไม่ออกเป็นสีขาวเหมือนตอนที่ยังแห้งๆอยู่นะครับ ครับแสดงว่าลักษณะหน้างานของเราตอนนี้ก็สามารถทำการฉาบปูนได้แล้วครับ เพื่อนๆครับ ต่อไปนี้นะช่างก็พร้อมที่จะทำการฉาบแล้วนะครับ เมื่อได้ปูนมาก็ทำการ เทรดราดเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ กระบะนะครับ ราดลงไป นะครับสำหรับปูน ฉาบนี้ก็จะใช้เป็นปูนชาเสือนะครับ40 กิโลนะครับ ต่อทราย 12 ถังปูนนะครับ ครับเมื่อผสมกันได้ที่แล้วก็เอามาเทใส่ในตำแหน่งที่เราทำการ ฉาบแต่งเลยนะครับ ครับเมื่อเทใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะใช้ไม้โบกนะครับ ตกแต่งนะครับตาม ส่วนต่างๆนะครับสำหรับเหลี่ยมด้านบนนี้ก็ ดึงปูนจากที่เราเทเข้าไปนะครับ ปาดขึ้นปาดครึ่งนะให้แน่นนะครับ ครับก็จะมีลักษณะ เหมือนอานฉาบทั่วๆไปนะครับ ครับสำหรับอาน ฉาบ ปีกนกหลังคานี้นะครับ สำหรับงานฉาบตัวนี้ที่นี่ก็จะทำการฉาบไม่ให้เรียบนะครับ เพราะว่า เจ้าของบ้านหรือเจ้าของโครงการ เขาต้องการแบบทรงบ้านเก่านะครับ ครับก็เทราดเอาเลยนะครับสำหรับอานฉาบ พื้นด้านบนนะครับแสดงว่ามันเป็นส่วนด้านบนเราไม่ต้องใส่กระบะนะครับ เทลงไปแล้วก็ใช้ไม้โบกนะครับ ขยี้บี้ปูนให้แน่นนะครับ
มายัง พูด เอาไม่มาที่
ครับสำหรับงานโครงการนี้นะครับสำหรับงานฉาบนั้นนะครับ จะไม่เน้นให้ฉาบสวยงามนะครับ จะเน้นให้ฉาบแล้วให้มองดูเป็นของเก่านะครับ สำหรับ ตัวเสียมเราที่เราได้จับเอาไว้ แล้วนี้นะครับก็จะต้องทำการฉาบให้ล้นเสียมมาบ้าง เพื่อที่ให้มองเป็นเอกลักษณ์ของความ คงเก่าไว้สำหรับช่างสมัยแต่ก่อนนะครับ ครับส่วนด้านล่างก็ไม่ต้องทำการจับเสียมแต่อย่างใดนะครับ ก็ป้ายปูนแล้วก็ใช้ไม้โบก ตัดแต่งไปเลยนะครับ ครับส่วน ช่างน้อยก็จะทำการเทราดด้านบนนะครับ เพื่อที่จะทำการ ฉาบ ตามกันไปเลยนะครับสำหรับงานหลังคา ครับสำหรับตำแหน่งนี้ก็จะเป็น ส่วนโค้งนะครับ ครับหลังคาด้านบนนี้ เป็นรูปโค้งกลมก็คล้ายๆ กับทรงจีนนะครับ ทรงจีนนะครับ ครับก็จะ ฉาบให้คล้ายๆ เป็นศิลปะ สมัย เก่าก่อนนะครับ ที่เขาทำการฉาบปูนสมัยโบราณนะครับ ก็จะ ลอกเลียนแบบ ให้ใกล้เคียงกับของเก่านะครับ ครับก็จะทำการโป๊ทิ้งไว้จนแห้งนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเติมปูนใส่ในตำแหน่งที่เราได้ทำการจับเสียมเอาไว้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้จนปูนแห้งดีแล้วถึงจะทำการตัดสามเหลี่ยมออกนะครับ แล้วก็ทำการตกแต่งอีก ครับด้านล่างนี้ก็นายช่างน้อยนะครับ ครับ เพื่อนๆครับ เมื่อเราได้ทำการฉาบปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทิ้งปูนไว้ ให้ปูนเซฟตัวก่อนนะครับ เมื่อปูนเซฟตัว พอที่จะตัดสามเหลี่ยมได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการตัดสามเหลี่ยมนะครับ การตัดสามเหลี่ยมนั้นเราก็จะปาด ส่วนที่นูนนะครับ ที่เราฉาบนูนไว้ เราจะทำการตัดด้วยสามเหลี่ยมเพื่อที่จะให้เสมอกับเสียมที่เราได้จับเอาไว้นะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆครับต่อไปผมก็จะทำการ เอาสามเหลี่ยมมาตัดนะครับ ก็จะใช้ตัวยาวก็ได้นะครับ สำหรับสันนี้ก็ ตัดให้ มองเห็นเสียมนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ครับการตัดนั้นนะครับเราก็จะตัดให้สามเหลี่ยม ทำการเฉือนไว้กับเสียมนะครับ โดยที่ว่าจะไม่ตรงนะครับ ก็จะเฉือนตัดแบบนี้นะครับ ครับตัดลงมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนของการตัดนะครับ ครับส่วนปูนนั้นก็ แห้งโดยประมาณก็แบบนี้แล้วครับ ก็สามารถตัดสามเหลี่ยมได้นะครับ ครับต่อไปก็จะตัดบริเวณ ตัวนี้เลยนะครับ ครับเมื่อเราลูบสามเหลี่ยมตัดแล้วก็จะมีลักษณะเสมอนะครับ เพราะว่าสามเหลี่ยมของเรานี้ก่อนที่จะตัดเราก็จะมาประกบไว้ใกล้ๆเหลี่ยม เสียมที่เราจับเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปหาแบบนี้ก็จะได้เป็น เนื้อปูนที่เสมอเรียบนะครับเพื่อนๆครับ ครับส่วนด้านสันนี้นะครับที่ยกขึ้นมาก็ประกบไว้ในแนวเสียมเช่นกันนะครับ กดลงไปนะครับตัวนี้ครับ ครับกดลงแบบนี้นะครับ ครับก็จะได้เป็นลักษณะงานได้มุมจากพอดีนะครับสำหรับเมื่อเราตัดแล้วนะครับ ครับต่อไปผมก็จะขยับขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ ครับสำหรับโค้งมนนี้ก็จะใช้เป็นสามเหลี่ยมตัวสั้นก็ได้นะครับ ก็ตัดแต่งนะครับตัวนี้ ครับตัดแต่งให้ถึงกับเสียมที่เราได้จับนะครับเอาไว้ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็จะทำการตัดสามเหลี่ยม ด้านล่างตัวนี้อีกตัวนะครับ ครับก็ทำเช่นเดิมนะครับ ก็เอาสามเหลี่ยมมาวางไว้ในตำแหน่งของเสียมของเรานะครับ แล้วก็ เฉือนเข้าไปนะครับเฉือนเข้าไป นะครับ เฉือนตัดเข้าไปนะครับ เศษปูนเอาไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวก็ไปเก็บข้างล่าง ตากล้องนะมาถ่ายตำแหน่งนี้ให้เพื่อนๆดูได้ชัด ครับสำหรับลักษณะการตัดก็จะตัดเฉียงๆแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อเราตัดได้เป็นลักษณะเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ เก็บ ส่วนด้าน ครับส่วนด้านนี้ก็ตัดลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้ได้มุมฉากนะครับ ครับ ช่างน้อยช่วยเก็บเศษปูนนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะ ได้มุมฉากแล้วนะครับตัวนี้
เอาลงเร็วไม่ใช่
ครับ
ไม่เอาลง
เพื่อนๆครับเมื่อเราได้ทำการ ตัดสามเหลี่ยมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ของน้ำก็ได้
ลักษณะเนื้องานก็เป็นแบบนี้นะครับครับ ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการ ลงปูนทับหน้านะครับ ปูนทับหน้านั้นก็หมายถึง ปูนที่เราผสม เหลวกว่าปูนที่เราขึ้นฉาบนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำการทับหน้า ก่อนที่จะทำการ ฉาบทับหน้านั้นก็จะต้องทำการใช้น้ำ รดราดเข้าไปก่อนนะครับก็พอประมาณนะครับเพื่อที่จะให้คอนกรีตชั้นแรกชุ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อชุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ฉาบทับหน้าเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ครับเพื่อนครับสำหรับปูนทับหน้านี้นะครับก็ให้นายช่างสมชายทำการทับให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ราดลงไปเลยนะครับเพราะเป็นปูนที่เราผสมเหลวนะครับ ความหนาของปูนตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ2 มิลนะครับครับ2 มิล ไม่เกินนะครับถ้าเกินแสดงว่าไม่ใช่ปูนทับหน้านะครับทับหน้าคือบางๆส่วนที่เป็นผิวหน้าบางๆนะครับเพราะว่าปูนตัวนี้เป็นปูนที่เรามา ฉาบทับไว้เพื่อที่จะ มาทำการตกแต่งให้สวยงามนะครับส่วนปูนชั้นในนั้นเราก็จะฉาบทิ้งเอาไว้เพื่อให้มีความ แข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องปล่อยไว้ให้เกือบจะแห้งสนิทนะครับถึงจะทำการทับหน้าส่วนทับหน้านี้เมื่อเราทับไปแล้วระยะเวลาก็ไม่นานก็จะเซฟตัวนะครับเมื่อปูนเซฟตัวได้รูปนะครับเราก็สามารถที่จะ สลัดน้ำปั่นปูนนะครับแต่งหน้าปูน ให้ขึ้นมาสวยงามตามต้องการได้นะครับ เพื่อนๆครับ ครับเมื่อเราป้ายเข้าไปเราก็ ปั่นไปในตัวก็ได้นะครับสำหรับ ปูนทับหน้านี้นะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อเราได้รดราดน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอน ทับหน้านะครับก็จะช่วยนายช่างสมใจอีกแรงหนึ่งนะครับ ครับก็ใส่ปูนลงไปเลยนะครับตัวนี้ครับ ครับละเลงไม่ได้เลยนะครับแต่เมื่อเราละเลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ จะรีด ปูนตัวนี้นะครับเพื่อที่จะให้บางนะครับ จะไม่ให้หนานะครับถ้าหนาแล้ว ก็จะเกิดการแตกร้าวได้นะครับให้บางที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ
ทำเนี่ยไม่เอาแล้ว เก็บไปนอนกอดได้เลย เอาไปนอนกอดได้เลย
ครับเพื่อนครับสำหรับตัว ใต้นี้เราไม่ได้ทำการจับเสียมแต่อย่างใดนะครับก็ แค่ตกแต่งปูนให้เสมอเสมอนะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ครับก็ใช้ไม้โบก แต่งไปเลยนะครับตัวล่างนี้นะครับ ครับก็จะได้ลักษณะงานแบบนี้นะครับครับสำหรับงานตัวนี้แล้ว เจ้าของบ้านเขาไม่ได้ต้องการเน้นความสวยงามมากนักนะครับ คือให้ฉาบให้แข็งแรงไม่แตกร้าวนะครับ ส่วนรูปร่างนั้นนะครับก็ อยากจะให้เป็นเหมือนบ้านเก่าสัก 40-50 ปีหรือ100 ปีนะครับเพื่อที่เขา
นู่นเอาไม้โบกให้ผมที
ต้องการ ทำให้ดูแล้วเป็นของเก่านะครับ
ไม้โบกของหน้าใหม่มีไหมครับ มีอีกไหมนั่นๆอันนั้นใส่มากัน ใส่ทั้งน้ำมัน ตกน้อยกัน ของมันแล้วนะผม เขากินกันแล้ว
ครับเพื่อนๆครับสำหรับอาคารหลังนี้นะครับก็จะทำเป็น โรงแรมนะครับ ชื่อโรงแรมก็ ชื่ออะไรนะครับ
Origin
Origin นะครับ แปลว่าเดิมทีนะครับ คือเป็นสิ่งที่ก่อสร้างมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็มาปรับปรุงสร้างใหม่นะครับ ก็ยังคงรูปให้เป็นเหมือนบ้านโบราณอยู่นะครับ ก็ ขั้นตอนการทำงานก็จะทำให้ลักษณะงานออกมาคล้ายๆของเก่านะครับ ส่วนเสียมที่แหลมคมนี้ก็อาจจะจับพยายามจะไม่ให้คมนะครับ ก็จะให้ดูมนๆนะครับ แต่ส่วนหลังคานี้ก็ไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น ภายในตัวอาคารภายในบ้านก็จะเสียมก็จะลบเสียมออกนะครับ จะทำให้ เป็นโค้งมนๆกลมๆนะครับ ครับก็ตามเจ้าของงานนะครับต้องการ
ออกเปียกๆเลย ยังลงฟองไม่ได้ หนังแหล่เศร้า เหมือนมันดู
ครับ เพื่อนๆครับเมื่อปูนเซฟตัวดีแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปั่น ตีน้ำนะครับ เพื่อที่จะตกแต่งผิวหน้านะครับ ก็ให้นายช่างน้อยทำการ ปั่นปูนนะครับ โดยการใส่น้ำสลัดเข้าไปนะครับแล้วใช้ไม้โบกปั่นนะครับ ตัวนี้ก็ปั่นจากด้านบน ลงสู่ด้านล่างนะครับ ครับก็จะเป็นการตกแต่งหน้า เพื่อที่จะให้ เรียบเนียนนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปของ เมืองในหุบเขานะครับ ครับสำหรับช่วงนี้แล้วนะครับ บ้านเมืองก็ มีโรคภัยนะครับ โรคโควิด -19 นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะครับ สำหรับเมืองพังงานี้ก็ ปิด คนเข้าออกแล้วนะครับ เพราะว่าป้องกัน การติดเชื้อนะครับสำหรับโรคโควิดนะครับ ครับก็มีผลกระทบไปหลายๆเรื่องนะครับเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นนะครับ คนที่ทำงานเคยทำงานกลับไปบ้านก็ไม่ได้กลับมาทำนะครับเพราะว่าโดนปิดกั้น ไม่ให้เข้าเมืองนะครับ ครับ สำหรับผลกระทบ ครับบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ สำหรับเมืองในหุบเขานี้นะครับ ครับช่างน้อยก็เป็นคนปั่นหน้าปูนนะครับปั่นไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ เพื่อนๆครับเมื่อเราได้ทำการปั่นหน้าปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนของการลงฟองน้ำเลยนะครับ ครับก็จะปั่นลงฟองน้ำเพื่อที่จะให้ฟองน้ำไล่เม็ดทรายนะครับ ออกมานะครับก็จะเหลือแต่ผิวปูนเรียบนะครับส่วนเม็ดทรายนั้นก็จะลอยขึ้นมา ก็จะทำให้ ผิวฉาบของเราดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ครับสำหรับ ชิ้นงานนะครับ ครับรูดปั่นไปตามเส้นยาวนะครับสำหรับ แผงหรือเนื้องานที่ยาวแล้วก็รูดไปตามเนื้องานนะครับ ส่วนด้านยาวนี้เราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับลูบปั่นขึ้นไป นะครับเมื่อเราปั่นเม็ดทรายให้เรียบแล้วเม็ดทรายส่วนเกินก็จะออกมานะครับส่วนเนื้อปูนจริงๆนั้นนะครับ ก็จะ เรียบเนียนอยู่ กับชิ้นงานของเรานะครับเพื่อนๆครับ ครับต่อไป เมื่อเราปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดดอกหญ้าทำการปัดกวาดเม็ดทรายนี้ออกไป ชิ้นงานของเราก็จะดูเรียบเนียนสวยนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศนะครับฝนก็ใกล้จะมาอีกแล้วนะครับวันนี้ นะครับ ท้องฟ้าก็ดูมืดครึ้มเลยนะครับ ครับก็จะทำการปัดกวาดเม็ดทรายออกนะครับ เมื่อเราทำการ ลงฟองน้ำไปที่แล้วเสร็จนะครับ กวาดให้เม็ดทรายออกให้หมดนะครับ ครับเมื่อออกไปแล้วชิ้นงานของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ครับก็จะดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ครับเมื่อเราได้ทำ ปีกนกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บฉาบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการมุงกระเบื้องนะครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับวิธีการฉาบปูนปีกนกนั้นนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงานช่วยกันสาธิตปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้แล้วก็เกิดโรคระบาดนะครับโควิด -19 นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันให้อย่างดีนะครับ ครับและก็ช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ ในการควบคุมโรคแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ